สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้กำจัด วัชพืชในไร่อ้อย นะครับ ก็คือตัวเคนย่านะครับเคนย่า กำจัดวัชพืชทั้งใบแคบใบกว้างในไร่อ้อย นะครับ ก็ ปลอดภัยต่อหน่ออ้อยนะครับ เราจะใช้ฉีดไล่ร่องนะครับ วิธีการก็คือไล่ร่องนะครับกำจัด หญ้านกสีชมพูนะครับหญ้าปากควายนะครับหญ้าตีนกานะครับ หรือว่าจะเป็นพวกผักเบี้ยพวกนี้นะครับ ก็สามารถกำจัดได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวเคนย่าเดี๋ยวเรา มาดูวิธีการผสมนะครับสำหรับตัวเคนย่านะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักเคนย่านะครับว่าในชุดเคนย่าเนี่ยประกอบไปด้วยสารอะไรบ้างนะครับ มาดูตัวที่ 1 กันเลยนะครับ ตัวนี้พระเอกนะครับคลีโอนะครับคลีโอ กำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนะครับ ตัวนี้ตัวที่1นะครับ ก็ ในน้ำ200 ลิตรเนี่ย ใช้อัตราอยู่ที่ 50 ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตร แต่คลีโอ1ขวดเนี่ยนะครับ บรรจุอยู่ที่ 100 ซีซี นะครับก็คือ 100 ซีซีเนี่ยสามารถใช้น้ำได้ 2 ถังก็คือ 400 ลิตร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 2 นะครับ นี่สีสันสดใสนะครับเดรอนนะครับ ตัวนี้เป็นชนิดเม็ดนะครับ ไม่ฟุ้งกระจายละลายแล้วก็แขวนลอยในน้ำได้ดีนะครับ เวลาฉีดไปเนี่ยเวลาคนแล้วเนี่ยก็คือการตกตะกอนเนี่ยไม่มีเลยนะครับสำหรับตัวเดรอนสำหรับตัวที่ 3 นะครับ ชื่อว่าเบสมอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสารเสริมประสิทธิภาพเสริมฤทธิ์ในการออกฤทธิ์ของเดรอนแล้วก็คลีโอให้มีประสิทธิภาพในการกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยเนี่ยดียิ่งขึ้น ก่อนอื่นที่เราจะ ผสมนะครับชุดเคนย่านะครับ หรือว่าเราจะฉีดยาอื่นๆทั่วๆไปนะครับ เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ เราก็จะมี 1 แว่นตานะครับ ป้องกันสารกระเด็นเข้าตานะครับ 2 ก็คือชุดหน้ากาก นะครับ ป้องกันกลิ่น ป้องกันสารระเหยนะครับ ที่เราจะต้องสูดดมเข้าไป นะครับ อาจจะเข้าทางปากเข้าทางจมูกนะครับ แล้วก็มาดูตัวที่ 3 ก็คือถุงมือนะครับ ถุงมือเนี่ย นะครับ เพื่อป้องกัน มือเราเนี่ยไปสัมผัสกับสารนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เสื้อเนี่ยต้องปกคลุมร่างกายทั้งหมด มีหมวกนะครับ ปกคลุมนะครับ กางเกงต้องใส่กางเกงขายาวนะครับ แล้ว ที่ลืมไม่ได้ก็คือรองเท้าเนี่ย รองเท้าที่เราใช้เนี่ยนะครับ เป็นรองเท้าบูท นะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอากางเกงเนี่ยใส่ไว้ในรองเท้าบูทอันนั้นไม่ใช่นะครับต้องเอากางเกงเนี่ยออก ข้างนอกบูทเพื่อป้องกันสารเนี่ยกระเด็นเข้าไป ในเท้าเราแล้วก็โดนขาของเรา นะครับ ก็ อันนี้เป็นวิธีการป้องกัน นะครับแบบเบื้องต้น นะครับ ในชุดเคนย่านะครับตัวแรกที่เราจะผสมก็คือตัวคลีโอ นะครับ ตัวนี้ต้อง ละลายในถังก่อนนะครับเป็นอันดับแรก อัตราใช้น้ำ200 ลิตรนะครับ50 ซีซี ละลายคลีโอ กับน้ำเปล่านะครับให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ เทลงถังเลย ลำดับที่2นะครับที่เราจะผสมก็จะเป็นตัวเดลอน นะครับ ก่อนอื่นต้องผสมในถัง เล็กก่อนนะครับแล้วถึงจะเทลงถัง200 ลิตร นะครับเพื่อให้ยาเนี่ยแตกตัวแล้วก็คน ให้เข้ากันก่อนนะครับ ในไร่อ้อยนะครับ ถ้าไร่ไหนที่ มีหญ้าเถานะครับหญ้าใบกว้างค่อนข้างเยอะนะครับต้นหมูต้นหมาเถามันพวกสะอึกปอวัชพืชอะไรพวกนี้นะครับให้ผสมตัวซีทีมีนถัง200 ลิตรอัตราใช้อยู่ที่500 ซีซีผสมเข้าไปเลยตัวซีทีมีนก็เหมือนกันนะครับก็คือวิธีการผสมก็คือต้องผสมจากข้างนอกนะครับตัวซีทีมีนนะครับ500 ซีซีเพื่อใช้ต่อถัง200 ลิตร คนซีนีมีนให้เข้ากันกับน้ำนะครับแล้วก็ ใส่ถัง ลำดับสุดท้ายนะครับที่เราจะผสมในชุดเคนย่าก็เป็นตัวเบสมอร์ กวนเบสมอร์ให้เข้ากันกับน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เทลงถังได้เลย หลังจากเราเตรียมสารในถัง200 ลิตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใช้ไม้เนี่ยกวนสารให้เข้ากันก่อนที่จะเทสารลงเป้สะพายหลังหรือว่าจะใช้ปั๊มนะครับก็แล้วแต่นะครับ เทคนิค การใช้เคนย่านะครับให้ได้ ประสิทธิผลสูงสุด นะครับ ข้อแรกเลยควรคำนึงมากที่สุดก็คือเรื่องของความชื้นของดิน ดินจะต้องชื้น ดินมีความชื้นเนี่ย ให้เราสังเกตนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราจับดินมาแล้วนะครับกำดินขึ้นมาแล้วไม่แตก นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่ง เวลาฉีดพ่นเนี่ยนะครับ ต้องฉีดยาเนี่ยให้โชกนะครับ คือการฉีดให้โชกเนี่ยหมายความว่า ฉีด ตรงตามอัตราแนะนำนะครับสำหรับตัวเคนย่าเรานะครับ1ชุดเนี่ย ฉีดได้5ไร่ เราผสม น้ำ400 ลิตร น้ำ ถ้าเกิด1ถัง200 ลิตรพ่นได้2ไร่ครึ่งนะครับ2ไร่ครึ่ง ตัวยาก็จะลงอัตราพอดีนะครับ แล้วประสิทธิภาพยาก็จะ มีประสิทธิภาพดี นะครับสำหรับตัวเคนย่าเนี่ย เวลาฉีดเนี่ยเราจะต้องเน้นไปที่วัชพืช ที่อยู่ที่ผิวดิน เคนย่าเนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งทางราก แล้วก็ทางใบ นะครับ ก็คือเข้าได้2ทางไม่เป็นอันตรายต่อหน่ออ้อย นะครับ ฉีดพ่นเข้าไปในกออ้อยได้เลย นะครับ แต่เราจะไม่ฉีด กรอกยอดหรือว่าทับยอดนะครับ ก็คือเป็นการฉีดเข้าไปในเขาเรียกโคนอ้อย นะครับ ก็ปลอดภัยต่อหน่ออ้อย